Scissors S C I S S O R S peanut P E A N U T เดี๋ยวนะ หนูยังท่องศัพท์กันแบบนี้อยู่เหรอคะ knock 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 ตื่น หมดเวลาแล้วนะ ได้เวลาท่องแบบ phonics น้องจะได้อ่านคล่องไม่ต้องท่องจำนะคะ หมดยุคการท่องศัพท์แบบเรียกชื่อตามตัวอักษร นี่ เดี๋ยวนี้เขาใช้เสียงแบบ phonics ในการสะกดศัพท์แล้วนะคะ อย่างเช่นคำว่า scissors ซึ่งดูยากมากๆเนี่ย เด็กๆสามารถท่องได้ว่า s i s e s scissors scissors หรือคำว่า peanut นะคะ p e p n ut not peanut peanut แบบนี้เลยค่ะ วันนี้ครูโบได้รับนะคะคำถามจากคุณแม่ดาวเนาะที่อยู่ในคอร์ส Jolly Phonics ของเรานะคะ คุณแม่ดาวบอกว่าช่วงนี้เปิดเทอมค่ะ คุณครูนะคะยังให้ท่องศัพท์แบบชื่อตามตัวอักษรยังเรียกตามชื่ออยู่เลยนะคะ น้องอยากได้วิธีการอ่านแบบ Phonics ค่ะครูโบช่วยหน่อยนะคะ 10 คำเท่านั้นเอง ท่องยังไงไปชมกันเลยค่ะ เราจะเห็นว่า 10 คำนี้นะคะ มีทั้งคำ1พยางค์2พยางค์เนาะ เดี๋ยวครูโบจะเลือกคำที่สะกดตามแบบ Phonics ได้ง่ายๆ สบายๆ เด็กที่เรียนในคอร์ส Jolly Phonics รู้จัก 42 เสียงหลักทำได้แน่นอนนะคะ เรามาดูคำแรกเนาะ1ใน 10 คำนี้ขอพยางค์เดียวก่อนนะคะ ยกตัวอย่างเช่นอย่างคำว่า string นะคะ st r i n string อีกรอบค่ะ st r i n string คำนี้นะคะมีการควบกล้ำนะคะ ตั้งแต่ st นะคะ st st เวลาเราแยกหน่วยเสียงย่อยอาจจะอ่านได้ว่า st r แต่เวลารวมกันนะคะให้ออกเสียงเป็น str str เพราะอะไรอะหรอ เพราะว่า s นะคะมีลม t ก็มีลม s กับ t เวลารวมกันนะคะ ลมชนลมกลายเป็นเสียงระเบิดนะคะ ในทางภาษาศาสตร์เรียกว่า aspirated นั่นเองทำให้เสียงที่เบานะคะ เสียง กลายเป็นเสียงที่หนักขึ้นนะคะ กลายเป็น st นั่นเอง st r str str i อึง i อึง string ง่ายใช่ไหมคะ ถ้าใช้ phonics นะ เด็กๆผสมแล้วก็จำตามเสียงแบบนี้ได้เลย คำที่สองนะคะอย่างเช่นคำว่า chalk chalk เด็กๆเห็นทุกวันนะคะ สะกดแบบ phonics ได้ไหม O A L says O A L เป็นนานารูปสะกดของเสียง O นะคะ เสียง O ก็มีหลายรูปดังต่อไปนี้A L says O O K chalk again O K chalk ง่ายใช่ไหมคะ ใช้หลัก phonics ช่วยน้องได้เลย คำที่ 3 นะคะคำว่า paint A N T paint อีกรอบนะคะ P A N T paint A I say A is a long vowel A ไม่ใช่ A A A นะคะ ต้องเป็น A มีหางเสียงเบาๆนะคะ มีเสียงอีเบาๆ A P A N T paint จะบอกว่า 3 คำนี้นะคะ ก็เป็นอุปกรณ์ที่เราเห็นบ่อยได้ที่โรงเรียนเนาะ เป็นอุปกรณ์การเรียนนั่นเอง มาสู่คำที่ 4 บ้าง เด็กๆใช้บ่อยเลย g u u glue one more time g u u glue U E ตัวนี้นะคะ ออกเสียง u ได้เลยนะ เป็นนานารูปสะกดของ double O double O สามารถเป็นเสียง u long vowel sounds นะคะ เป็นเสียงยาวได้ แล้วก็ยังมี u รูปใดบ้างนะคะ เช่น U E นะคะ E W double O แบบนี้นะคะ หรือ U with magic E ก็เป็นเสียง U ได้ g u u glue มาถึงคำที่ 5 ในหมวดเครื่องเขียนบ้างนะคะ ก็คือคำว่า scissors scissors จะเห็นว่าตัว C เนี่ยมันมีอยู่ในคำใช่ไหม ปกติเราต้องอ่านว่าไงนะ S C sk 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 ใช่ไหมคะ เหมือนคำว่า scout scar แบบนี้เป็นต้นนะ แต่ในที่นี้ค่ะ C เป็น silent letter เด็กๆที่เรียนในคอร์ส Jolly Phonics นะคะ จะรู้จัก silent letter เป็นอย่างดี พอเราให้เด็กๆได้เรียน 42 เสียงแล้วเนี่ย จะรู้นะคะว่า เอ๊ะ พยัญชนะไหนบ้างนะคะ ที่เป็นเสียงเงียบนะคะ เป็นเสียงเงียบ เดี๋ยวครูโบขึ้นยกตัวอย่างให้ดูวุ๊บทีนี้ค่ะตัว C เนี่ยเป็นเสียงเงียบนะคะ เราไม่ออกเสียง เพราะฉะนั้นเราจะขีดตัว C ทิ้งเลยนะคะ เราจะอ่านคำนี้ได้ว่า s e s sis s e s sis หลาย ๆ ท่านจะเห็นนะคะ double s อยู่ติดกันเป็น double letter สองตัวอักษรออกเพียงหนึ่งเสียงนะคะ s e s sis นะคะO R says เออนะคะ เป็นเสียงเออได้ด้วยนะ เป็นนานารูปสะกดของ U R E R O R เป็นเสียงเออได้นะคะ แล้วใส่เสียง s เข้าไป s e s e scissors s e s e s scissors scissors นั่นเองนะคะ scissors ที่แปลว่ากรรไกรนะคะ กรรไกรเขามีสองข้าง ไม่มีใครใช้กรรไกรข้างเดียวเนาะ กรรไกรมันมีสองข้างก็เลยต้องเติม s เป็นรูปพหูพจน์เสมอนะคะ scissors และถ้าเป็นความรู้ทางภาษาศาสตร์ครูโบให้ความรู้เพิ่มเติมอย่างนี้ ถ้าสมมุติว่าเราเช็คใน dictionary.cambridge.org เราจะเห็นสัญลักษณ์การออกเสียงนะคะคำว่า scissor เนี่ย จะเห็นว่า double s เนี่ย เวลาเราสอนเด็กๆ เนี่ย หลายๆคำ double s นะคะ เป็นเสียง s ได้ แต่นะคะในทางภาษาศาสตร์ เมื่อไหร่ก็ตามที่พยัญชนะ s เนี่ยนะคะ ถูกประกบนะขนาบด้วยสระเลยทั้งหน้าอย่างตัว i นะคะ แล้วก็ตัว o แบบนี้นะคะ มีเสียงสระเป็นเสียงอีกับเสียงเอออยู่ข้างๆ s แบบนี้ s มีแนวโน้มที่จะผันเป็นเสียงตัว z นะคะ เสียงจะมีการ voice นะคะเขาเรียกมีการก้องนั่นเอง มีการสั่นที่ลำคอ เพราะฉะนั้นคำนี้ถ้าอ่านชัดๆก็จะเป็น s e z e Scissor scissor นั่นเองค่ะ จะมีความสั่นของเสียงตัว Z นะคะ อันนี้เป็นอีกวิธีหนึ่งที่ทำให้เราปรับสำเนียงได้ดียิ่งขึ้น แต่ว่าเด็ก phonics เนี่ยเขาต้องจำเพื่อเขียนได้ในช่วงแรก เพราะฉะนั้น s i s e scissor จำเพื่อเขียนได้นะคะ เรามาดูหมวดของกินกันบ้างนะคะ อย่างคำที่คุณแม่ดาวถามมา crackers crackers r a e s crackers crackers จะสังเกตว่านะคะ ในคำนี้จะมี ck เป็น consonant digraph 2 ตัวอักษรหน้าตาต่างกันแต่อยู่ติดกันออกเพียงหนึ่งเสียงนะคะ เราไม่ได้อ่าน k r a k k ไม่ใช่นะคะ k r a ck ออกหนึ่งเสียงได้เลย ck มักจะอยู่ท้ายคำนะคะ เช่นคำว่า duck นะคะคำว่า rucksack นะคะ แบบนี้เป็นต้นเนาะ ออกหนึ่งเสียงได้เลย k r a e s crackers crackers น่ากินใช่ไหมล่ะ อีกคำหนึ่งนะคะคำว่า peanut p e p n u t nut peanut peanut และคำว่า popcorn นะคะ p o p pop o n corn together we say popcorn popcorn. Do you like popcorn? Yes, I do. Yes, I do. แล้วมาถึงคำศัพท์ที่เด็กๆชอบมากๆเลยนะคะคำว่า chocolate นะคะ chocolate นะคะคำนี้น่าสนใจนะคะ ถ้าเราอยากให้ลูกเราเขียนได้ เรามีแนวโน้มที่จะแยกพยางค์แน่นอนค่ะคุณแม่ขานะคะ เรามีแนวโน้มที่จะแยกเป็น ch o k o e a t late คือเราพยายามจะอ่านแบบ phonics ครูโบเข้าใจอีกรอบนะคะ ch o o e a t late เราจะแยกเป็น chocolate แบบนี้ใช่ไหมคะ แต่นะคะครูโบขออนุญาตใช้นี่เลย ดิกเจ้าของภาษาเนาะ dictionary.cambridge.org ค่ะ การที่เรามีศัพท์หลายพยางค์นะคะ อย่างแรกที่ครูโบพูดในคอร์ส Jolly Phonics เสมอ เราต้องรู้ก่อนว่าคำนั้นเนี่ยเกิน 1 พยางค์หรือเปล่า ถ้าเกิน 1 พยางค์ต้องมีการ stress นั่นเอง หรือมีการเน้นเสียงค่ะ เพราะภาษาอังกฤษนะคะ ก็เหมือนโน้ตดนตรีนะ ไม่ได้อ่านชัดทุกพยางค์นะคะ อย่างคำนี้เลยนะคะ เราจะเห็นจุดตรงกลางแบบนี้ แปลว่ามี 2 พยางค์แน่นอนนะคะ หลายท่านอาจจะมองว่าเป็น 3 พยางค์แต่เวลาออกเสียงเหลือแค่ 2 พยางค์นะคะ เพราะว่ามันมีการเน้นนะคะ เน้นที่พยางค์แรกค่ะ chalk ok chalk แบบนี้นะคะ ch เป็น consonant digraph นะ ch ออกแค่ ok chalk แบบนี้นะคะ ส่วนพยางค์ตรงกลางตัว o เนี่ยถูกทำให้หายไปเนาะ และทำให้เกิดเสียง schwa หรือเสียงสระเอะในพยางค์ที่ไม่เน้นค่ะ เสียง schwa นะคะครูโบพูดไว้ในหลายคลิปเหมือนกัน แต่วันหลังเดี๋ยวจะทำคลิปละเอียดละเอียดมาอธิบายนะคะ ให้กับเด็กๆที่ตามครูโบอยู่นะ เด็กๆถามมาเยอะเหมือนกันว่าหนูอยากเก่งเสียง schwa ค่ะครูโบ หนูต้องเปิดดิกบ่อยๆนะคะ schwa จะเป็นรูปแบบนี้นะคะ จะมีเสียงเอะในทางภาษาศาสตร์นะ เป็นสระที่แทรกอยู่ในร้อยละ 90 ของคำศัพท์เลยทีเดียวนะคะ คือเป็นสระที่ไม่มีรูปนั่นเอง ไม่ได้มีรูปเหมือนแอะเออีออะนะคะ เป็นสระเสียงสั้นเนาะ ไม่ได้มีรูปใดๆนะคะ มักจะแทรกอยู่ในคำสองพยางค์ขึ้นไป เพราะฉะนั้นคำนี้อ่านว่า chocolate นะคะ chocolate นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ตรงเนี้ยเวลาเราให้ลูกจำแบบ phonics o chalk นะคะ ใส่เสียง o เข้าไป o แล้วก็ u a t late chocolate ครูโบเข้าใจ แต่นะคะ อันนั้นคือการเขียนเพื่อให้เขาจำได้แม่น เพราะว่าเขาเรียนมาเนาะ u a t late late มันต้องเขียนแบบนี้นี่คะ แต่เวลาอ่าน chocolate นะคะ chocolate ก็คือจะเป็นเสียง schwa แบบนี้ค่ะ o u e chocolate chocolate แบบนี้นะคะ เวลาอ่านแต่เวลาเขียนก็แยกกันนะ เพราะช่วงแรกเด็กฝึก phonics เราต้องเข้าใจเขานะคะ และไปอีกคำหนึ่งคำสุดท้ายเลยนะคะ potato chip potato chip นะคะคำนี้นะคะก็พอมันเป็น 3 พยางค์ปุ๊บ คุณแม่มั่นใจเลยมี stress mark นะคะ ที่พยางค์ที่ 2 นะคะ potato chip นะคะ เราก็จะเห็นว่ามีเสียง schwa ประกบหน้าประกบหลังเลยนะคะ แต่เวลาเขียนเนี่ยง่ายๆเลยนะคะ p o p t a t a เป็นเสียง a ยาวได้นะคะ อันนี้จะเป็นขั้นสูงของการเรียน phonics ยิ่งขึ้นไปเนาะว่า เอ๊ะ เสียง a ยาวเนี่ยมีหลายรูปมาก ๆ เลยนะคะ มันก็มาแทรกอยู่ใน a ตัวเดียวนะคะ เหมือนกับคำว่า able acorn apron แบบนี้นะคะ potato ครูโบเข้าใจว่าเวลาเราพาลูกเขียนเนี่ย เราอยากให้เขาจำให้ได้นะคะ p o p t a t t o t แต่เวลาอ่านนะคะ อย่างถูกต้องเน้นเลยค่ะ potato chip นะคะ เราเน้นที่พยางค์ที่ 2 นะคะ เห็น stress mark ตรงนี้ไหมนะคะ ที่เหลือเป็นเสียง schwa เป็นเสียงเออค่ะ
Potato P E T A T T O T Ch I P potato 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 chip ch I p chip.
แค่นี้เท่านั้นเองนะคะ ลูกรู้หลัก phonics เพื่อเขียนให้ง่ายนะคะ สอบ dictation ตามคำบอกที่โรงเรียนได้ และลูกเปิด dictionary เป็นเพื่อเข้าใจเสียง stress นะคะ เสียง schwa ให้มี pronunciation ที่ดีขึ้น สำเนียงคล้ายเจ้าของภาษา แล้วพบกันในคอร์ส Jolly Phonics นะคะ เด็กๆ ลูกศิษย์ครูโบหลายคนนะคะ ครูโบมีนักเรียนและมีผลลัพธ์มากกว่า 10,000 คนนะคะ เด็กหลายคนเนี่ยจบได้รับเกียรติบัตร Certificate จากคอร์สเรียบร้อย เพราะครูโบตรวจการบ้านจริงจังนะคะ ช่วยเหลือส่วนตัว แล้วก็ให้คำปรึกษานะคะ อย่าลืมแอดไลน์แอดมาที่ @engbrain นะคะ ถามมาได้ทุกคำถามเลยเผื่อทุกท่านนะคะ มีคำศัพท์ที่โรงเรียน แล้วก็อยากให้ครูโบทำคลิปในการออกเสียงหมวดคำศัพท์ใดนะคะ ล่าสุดนี้ก็มีทั้งเรื่องสีนะคะ เรื่องวัน เรื่องเดือนเนาะคำศัพท์หมวดอาชีพต่างๆนะคะ ที่ถามโบมาเยอะแยะมากเลย ช่วงนี้พร้อมที่จะทำแล้วก็อยากให้เด็กไทยอ่านออกเขียนได้กันทุกคนนะคะ อย่าลืมแชร์ กดไลค์คลิปนี้และกด subscribe ที่ช่อง YouTube นี้ด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ต้องไปแล้ว Bye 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 for now thanks for your watching see you next time อย่าลืมแอดไลน์ @engbrain แล้วส่งคำถามมาถามครูโบนะคะ